กล่องครับใครยังไม่ได้กินข้าวมาครับ
มาเข้ากองเพราะกองกอบปอจะมีหรือป่อมา
เออป้อนี่มันมีลูกแค่คน
โอเคเอาไปได้เลยมาเข้ากองมาเดี๋ยวลุงเสมลุงเสมเดี๋ยวลุง
ข้าวคน
มีสามคนเจ้า
ได้สามคนเอาไปสามกองเอายิบยิบเพื่อครบจำนวนคนเถอะมันจะ
มีสองคนมีลูกเจ้า
มันจะ
เดียวกันนะ
ตึกไหนตึกฮันเนอร์
ครับครับ
ตึกไหนตึกฮันเนอร์
ครับข้อนี้สาม
เอาเอาทุกคนวะ
สามคน
ขออีกหนึ่งกล่องค่ะ
นี้แล้วกัน สามคนแล้วพอดี
ขออีกหนึ่งกล่องค่ะ
โอ้
ได้กล่อง
มันจะ
มีห้าคน
มันต้องลูกหันเดี๋ยวมาขอมาเอาแหมรอบได้ก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอาหารปรุงซุป
เดี๋ยวผมจะทำอาหารปรุงชุกไปแหมกำ ครับผมพี่เอานมเอา
น้องน้องคน
เดี๋ยวนะครับ เอาเอาดีครับสวัสดี นี่เอาครับผมมาจากครับอ๋อ มาเอาของแจกนมเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้ว่า ตอนเนี้ย คือ จำนวนหรือว่าผู้ประสบภัยเนาะ ในวัดเนี่ยมีเป็นสองสามร้อยคนอยู่แล้ว สองสามร้อยครอบครัวเพราะฉะนั้นแล้วสินค้าหรือว่าเออไม่ใช่สินค้าของบริจาคมันอาจจะประทั่วถึงกัน พยายามนะครับช่วยกันว่าเอาไปมอบกุ้มก้าคนเนาะในครอบครัวกุ้มกิน เพราะมันมาจับมาเพียงพอดูคนมานักขนาด เนาะเพราะว่าเราก็ต้องเป็นห่วงไม่ใช่ว่าเราจะเป็นห่วงก้าวตัวเราคนเดียวจะไม่กินมันพูกวันเพิกนี่มันไม่ใช่ พยายามนะครับ หยิบไปแค่ พอจำนวนของคนครับเอาเชิญตามสบายครับเอาเลยครับ
ก็กินเนี่ย
เอาบอกพอกิน
เอาเอา ข้าวสองกล่องสองกล่อง
เอากินเคียวหรือว่าเอา
เอาเอาน้องคนเท่ายิ้มกินก็ได้
แล้วกินน้ำ เป็นข้าว ถ้าเป็นข้าวเป็นอาหารปรุงสุกมะเร็งออกมาแห่งกำเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะดื้อ
ข้าวจะหลุด
ได้เลยได้เลย ที่ไหนครับมามา มาอยู่ที่ใกล้ๆอ่ะผมเอาข้อมูลมาเลยว่าไงครับ
คนเฒ่าที่อยู่ตรงในบางคนก็พิการก็ออกมาไม่ได้
คนเฒ่า
ที่แบบใส่แผ่นเพิร์ดอย่างก็มีนะเดี๋ยวเอาไปเผื่อ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ ของ ผู้ประสบภัยบอกว่า ต้องเอาของหรือว่า นม
ทางใน
เอาเดินเข้าไปตัวตังในเพราะว่า มี นะครับ
เฮ้ยพ่อจะขอเส้นน้ำนี่
เอาน้ำน้ำกินได้
เอาเลยเจ้า
มีผู้ป่วยติดเตียงนะครับที่สามารถออกมาเอาด้วยตัวเองได้นะครับเราต้องเอาออกไปฮื้อเปิ้ลนะครับเอาเข้าไปฮื้อเปิ้ลครับ ครับ เหมือนที่ผมพูดนะครับหยิบเพื่อครบแค่ที่เราจะเอาไปกินนะครับครบแค่จำนวนคนจำนวนจำนวนครอบครัวเขาเนอะครับ ผมมาเอาได้เลย
มีสาม
ครับผมครับผมมาเลย ยินดียินดี
ตอนนี้
ครับอาหารชาวบ้านหยิบได้เลยครับ ครับผม ครับผม ครับผมครับผม
อันนี้มาด้วยกันเนาะ
ใจพักผ่อนครับ ใจพักผ่อนที่จะหมดแล้วครับเอาเทได้เลยครับ ครับผมสำหรับท่านใดนะครับ ที่อยากกินอาหารปรุงสุกเดี๋ยวรอสักคำนะครับตอนนี้รอบแรกนี่น่าจะหมดนะครับ ดูฮะนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนอะ หยิบไปแค่พอทานนะครับหยิบไปแค่พอกินเนอะเพราะว่าอาหารมีมีมีเติมตลอดนะครับ เอาเหลือไว้ให้ พี่ให้น้องเอาตัวนะครับเพราะว่าเปิ้ลก็ได้รับความเดือดร้อนเท่าเทียมกับเรานะครับ
กี่คน นี่เนาะเอาน้ำไหม ไม่เป็นไรโอเคขอบคุณมากน่ารักมากเลยครับ ไปมีกี่คนคนเดียวเนาะลุงมาขนมเส้นไป โอเคครับ
เอาเลยลูกกินเลยลูกหยิบได้เลยครับ
จืดไวเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
กินยังมันเนี่ย
อ้าว